เบ๊นโบ๊ทมาแล้วครับ
เป็นโบทเป็นเพื่อนกัน ใช่แล้วล่ะ และเป็นเพื่อนกันทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เป็นโบทเป็นเด็กดี ใช่แล้ว
ตอนรักษาความสะอาดกันหน่อยนะ
นี่ปั้นอย่างนี้เลยดู นี่ ดูสิเบนแนนโบ๊ทปั้นสัตว์ประหลาดสวยเปล่าไม่เหมือนใครเลยนะ
นี่เบนปั้นยอดมนุษย์ปราบสัตว์ประหลาดด้วยล่ะ
โอ้โหนี่ดูของเราฮ่า
นี่ แนนปั้นรูปมนุษย์หิมะด้วยสวยไหมล่ะดูสิ
โอ้โหไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลยสู้ของโบ๊ทก็ไม่ได้แจ๋วกว่าตั้งเยอะ
มาเลยเราเอาของเรามาสู้กันดีกว่านี่แน่สัตว์ประหลาดนี่แน่จะสัตว์ประหลาดฮ่าฮ่า
แนนว่าแนนสวยกว่านะมาเลย โอ้โชะโอ้โหนี่
ฟิวฟิว ฮ่านี่แน
จัดการเล่
จะสัตว์ประหลาด
ย
เอ้ยเบนโบ๊ทแนนป๊อกจะมาชวนไปเล่นที่สนามกันดีกว่าไปไหม่ล่ะสนุกจะตายสนามอ่ะอ๋อ
ป๊อกมาแล้วเหรอ
ดี
ไปป่าไปก็ไปเลยเร็ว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 ไปไหมไปไหมเร็วเลย
ชอบ อยากไป ดีเหมือนกันโบ๊ทก็เริ่มจะเบื่อปั้นดินน้ำมันนี่ละโอ้ไปดีกว่า
อืมอืม
ดีเหมือนกันเบนไปด้วย ไม่เอาดีกว่าแนนขอเล่นในบ้านดีกว่านะข้างนอกมันร้อนจะตายไป
โอ้
แนนก็อย่างนี้ทุกทีเลยเนอะป๊อก
โถ่เอ้ยน่าเบื่อจริงๆแนน
แต่เดี๋ยวนะขอเบนไปล้างมือก่อนนะ ใช่ดีแล้วล่ะจะต้องล้างมือก่อนไม่งั้น
ต้องล้าง
ใช่ใช่
นะมือจะ
มือเนอะ
โอ้ยไม่ต้องลงต้องล้างหรอก
สกปรก
ใช่
เล่นไปก็เลอะอีกเลอะอีกก็ล้างล้างอีกล้างอีกโอ้เสียเวลานะ
เห็นด้วย เช็ดแค่นี้ก็สะอาดแล้ว
ไปเถอะไปเถอะ
ใช่แล้วล่ะ อย่างนั้นไปด้วยดีกว่าเช็ดแค่นี้
พูดแล้วก็ไม่
ใช่ใช่
รอด้วยรอด้วย
เชื่อ
ไปด้วยกันเลย
ไปเลยเบื่อ
รอด้วย
อ่ะ
จริง
สิจริงเลยพูดแล้วก็ไม่ยอมฟังกัน
ๆนี่
อืม
ป๊อก
อืม
ชวนพวกเราออกมาข้างนอกอ่ะป๊อกจะให้เราเล่นอะไรเหรอ
นี่
นั่นน่ะสิจริง
บอกมาหน่อยเซ
ป๊อกว่าไหนป๊อกว่าเล่นทหารกันดีกว่าทหารสู้รบกันสนุกจะตายพิว
จะดีเหรอเดี๋ยวก็เลอะเทอะไปกันใหญ่หรอก
โหเอ้ยเลอะก็ล้างไม่เห็นจะเป็นไรเลยเลอะอีกล้างอีกโอ้สบายเลย
เอาละ
ไม่ไหว
อ่า
โบ๊ทว่ามาเล่นกันดีกว่าโบ๊ทอยากเล่นแล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราจะเล่นยังไงกันดีล่ะไม่เห็นมีของเล่นเลยสักอย่างเลย
เอ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีปัญหาไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊อกเองป๊อกจะกลับบ้านเดี๋ยวป๊อกจะเอาของเล่นมาที่นี่ดีไหมล่ะ
ใช่แล้วเล่นอะไรล่ะ ดี
แล้วมันไม่นานเหรอ
ไม่นานหรอกแป๊บเดียวป๊อกจะไปแป๊บเดียว
รอก็ได้
ไป
นะ
รีบๆหน่อยนะ
เร็วๆนะจะยืนรออยู่ตรงนี้แหละ
แน่นอนของเล่นที่บ้านป๊อกเพียบเลย เจอแล้วนี่ไงโอ้โหของเล่นป๊อกเพียบเลยอันนี้ให้เบนซ์ดีกว่าว้าอันนี้ให้โบ๊ทว้าส่วนอันใหญ่ของป๊อกชัวร์เลยป๊อกต้องชนะเล่นทหารที่ไรป๊อกได้อันใหญ่ตลอด พิวห่อรีบไปดีกว่าเดี๋ยวเบนซ์โบ๊ทรอนาน เอ
นั่นน่ะสิชักช้าจริงๆมาแล้วเร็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 วจะ
รอนานกันหรือเปล่านี่ไงแจกของเล่นเลยนี่ของเบนละกัน
ขอบใจ
อันไหนของโบ๊ทอันไหนของ
ของโบ๊ทสีชมพูเลยนะเนี่ยไปเลย
โอ้สีสวยขอบใจมาก
ไม่เป็นไรพร้อมกันหรือยังล่ะ
สนุกเลย
พร้อมแล้วเรามาเล่นกันเลยดีกว่านี่นะพิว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 ของป๊อกใหญ่สุด
นี่แน่
ยิงแรงเลย ไม่ได้ไม่ยอมหรอกป๊อกก็ไม่ยอมนี่ เรื่องยังไงจะปล่อยให้รังแกฝ่ายเดียวได้ไง
นี่
แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แน่
โอ้ยโบ๊ทเริ่มเหนื่อยแล้วหิวด้วยกลับบ้านกันดีกว่า
ใช่ใช่
โอ้ยเบนก็เหมือนกันแหละโอ้ยหิวจะแย่อยู่แล้ว
ป๊อกก็เหนื่อยสุดเลยเนี่ยรีบไปกันดีกว่าเหอะป๊อกก็หิวเหมือนกันแหละไปกันเถอะ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านดีกว่า
เอาขนมวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะ เรียบร้อยแล้วล่ะ เอ๊ะป่านนี้พวกเบ๊นโบ๊ทป๊อกคงใกล้จะมาแล้วล่ะมาพอดีเลยเร็ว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 มาทานขนมกันแล้ว นี่เร็ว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 มาเบนมานั่งตรงนี้เลยนะ
ร้อนที่บอกใครเลยเนี่ย
ใช่
น่านั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยแนนเตรียมขนมไว้เยอะแยะเลยแหละ
หิวแล้วเนี่ย
โอ้โหกำลังหิวอยู่พอดีเลยเนี่ยขอกินหน่อยดิแนน
เดี๋ยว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 โอ้ยร้อนร้อนร้อนเบนเนี่ยหิวจะแย่แล้วขอกินก่อนเลยนะ
ป๊อกก็หิวป๊อกก็หิวสุดหิวเลย
ตายแล้วเดี๋ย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 วยังไม่ยอมล้างมือกันเลยเหรอเนี่ยมือน่ะสกปรกกันจังเลย
ไม่ต้องล้างเช็ดแค่นี้ก็สะอาดปิ๊งเห็นไหมเห็นไหมฮ่าฮ่า
บอกก็เห็นด้วยเช็ดเช็ดแค่นี้
สีมอมแมมไป
ง่ายนิดเดียว
แค่นี้ก็เสร็จแล้วแน่เรื่องมากเลยกินดีกว่า
ใช่ใช่กินเถอะพวกเรา
อันนี้อร่อยที่สุดเลย
จริงเลยขอดื่มน้ำก่อนแล้วกันนะนี่ขนมนี่ก็อร่อย
ดูสิ
อร่อยสุดยอดเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
กินตอนหิวหิวเนี่ย
อร่อยจริงเลย
สกปรก
เอากล้วยดีกว่ากล้วยกล้วยกล้วย
สวัสดีจ้าเด็กๆทำอะไรกันอยู่เอ้ยทำไมสกปรกกันอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
คุณครู
คุณครูค่ะนั่งก่อนสิคะ
คุณครูนั่งก่อนครับคุณครูนี่ป๊อกเคลียร์ให้คุณครูนั่งก่อนเลย
โอ้โหดูสิเนี่ยสกปรกเต็มไปหมดป๊อกก็ดูสิเนี่ยเสื้อเลอะเทอะไปหมดเลยไม่ดีเลยนะ
คุณครูอย่าว่าป๊อกคนเดียวสินี่เบ๊นโบ๊ทก็สกปรกเหมือนป๊อกเลยเลอะเทอะเหมือนกันเลยเลอะเทอะกว่าอีกเห็นไหมเนี่ยครับคุณครู
ฟังแน่เลย
ใช่ใช่
สกปรกเลย
เอาละเอาละไม่ดีเลยนะจ๊ะเมื่อเรากินอะไรเลอะเทอะเราก็ต้องไปล้างมือให้สะอาดไม่ใช่เช็ดตามเสื้อผ้าแบบเนี้ยเพราะจะยิ่งทำให้สกปรกเข้าไปใหญ่แล้วการที่เอามือเปื้อนไปหยิบจับสิ่งของเนี่ย ก็จะทำให้สิ่งของเหล่านั้นไม่น่าใช้ ครูว่าตอนนี้พวกเราช่วยกันทำความสะอาดดีกว่านะจ๊ะ
ใช่ครับมาพวกเรามาช่วยทำความสะอาด
มากเร็วเลย
เก็บจานนี้ดีกว่า
อันนี้ไปแก้วน้ำ
มีขนมด้วย
หลังจบคลิปนี้แล้วน้องๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เบ๊นโบ๊ทหรือกด Subscribe เพื่อรับชมการ์ตูนสนุกๆ ได้เป็นประจำ นอกจากนั้นน้องๆ ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage เบ๊นโบ๊ทและที่สำคัญอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เบนพี่โบ๊ทด้วยนะครับ